สวัสดีค่ะ Student พบกับรายวิชาสังคมศึกษาอีกครั้งนะคะ
วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหากันนะคะ ไปกันเลย สินค้าและบริการ เป็นสิ่งต่างๆที่สามารถตอบสนองความต้องการ และมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ นับตั้งแต่สิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น
มาดูความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายกันนะคะ ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไร สินค้าราคาแพง ผู้ซื้อไม่ได้สินค้าที่ต้องการ และผู้ซื้อก็ไม่มีความสุข ส่วนผู้ขายขายสินค้าไม่ได้ ขาดทุน และไม่มีความสุขนะคะ ส่วนสินค้าราคาไม่แพง ผู้ซื้อได้สินค้าที่ต้องการ มีความสุข ส่วนผู้ขายได้กำไรและมีความสุขในการขายด้วยนะคะ ต่อไปเรามาทบทวนเกี่ยวกับสินค้าเพื่อการบริโภคกันนะคะ สินค้าหรือสิ่งที่สามารถรับประทานหรือดื่มกินได้ อย่างเช่น น้ำดื่ม อาหาร ผลไม้ เรียกว่าสินค้าเพื่อการบริโภคนะคะ ส่วนสินค้าเพื่อการอุปโภค สินค้าหรือสิ่งของที่สำหรับใช้สอย แต่ไม่สามารถรับประทานหรือดื่มกินได้ อย่างเช่น ของเล่น แชมพู เจล เป็นต้นนะคะ การบริการอย่างเช่น โรงพยาบาล ร้านตัดผม ปั๊มน้ำมัน ก็เป็นการให้บริการนะคะ Topic ต่อไป Teacher จะพา Student มารู้จักกับทรัพยากรที่นำมาผลิตและบริการสินค้านะคะ ปัจจัยการผลิต อย่างเช่น ทุน ที่ดิน แรงงาน และอันสุดท้ายก็คือ ผู้ประกอบการ อันนี้คือปัจจัยในการผลิตนะคะ ไปดูเนื้อหาต่อไปกันเลยค่ะ มาดูความหมายของคำว่าทุนนะคะ ทุนคือเงิน อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องใช้ และเครื่องจักรกลต่างๆ อันนี้เรียกว่าทุนนะคะ ส่วนคำว่าที่ดิน หรือทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมด เพื่อใช้เป็นพื้นที่จัดตั้ง พื้นที่ผลิตสินค้าและบริการ อันนี้ในทางทรัพยากรเรียกว่าที่ดินนะคะ แรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานคนทางความคิด และทางกาย ย่อมเรียกว่าแรงงาน ผู้ประกอบการ หรือเจ้าของสินค้า หรือเจ้าของบริการ อันนี้เรียกว่าผู้ประกอบการ อย่างเช่น เจ้าของหุ้น เจ้าของบริษัทนะคะ มาดูการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีผู้บริโภคคือผู้ที่นำสินค้าและบริการต่างๆ มารับประทานหรือมาใช้ประโยชน์ อันนี้เรียกว่าผู้บริโภคนะคะ ผู้ผลิตคือผู้ที่ผลิตสินค้าและบริการต่างๆ เช่น ชาวนา ชาวสวน ช่างตัดผม อันนี้เรียกว่าผู้ผลิตนะคะ คนกลางคือผู้ที่ทำหน้าที่นำสินค้าจากแหล่งผลิตไปสู่มือผู้บริโภค คนกลางช่วยให้ผู้บริโภคได้รับความสะดวกสบายในการซื้อสินค้าและบริการ อันนี้เรียกว่าคนกลางนะคะ ความหมายของตลาด ตลาดคือการที่ซื้อสินค้าและขายสินค้า สามารถตกลงสินค้ากันได้ อาจจะมีสถานที่ในการตกลงการซื้อสินค้านะคะ เงิน คือสิ่งที่สามารถเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้า สามารถซื้อสินค้าและบริการ และชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เช่น ธนบัตร และเหรียญ เช็คก็ได้นะคะ แต่ต้องไปขึ้นเป็นเงินสดเหมือนเดิม ต่อไปธนาคาร คำว่าธนาคารเป็นสถาบันทางการเงิน ที่อำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนสินค้าและแลกเปลี่ยนเงินนะคะ เรามาทบทวนรายได้และรายจ่ายกันนะคะ รายได้ที่เหมาะสม ก็อย่างเช่น เงินที่ได้จากผู้ปกครอง เงินที่ได้จากการทำอาชีพสุจริต และเงินที่ได้จากการที่เราได้รับทุนการศึกษา อันนี้เป็นรายได้ที่เหมาะสมนะคะ รายได้ที่ไม่เหมาะสมก็จะมี เงินที่ได้จากการที่เล่นการพนัน เงินที่ได้จากการโกงผู้อื่น และสิ่งที่ไม่ดีเลยก็คือ เงินที่ได้จากการลักขโมย อันนี้เป็นสิ่งไม่ดีนะคะ Student ไม่ควรทำตามนะคะ คนเรามีรายได้ก็ต้องมีรายจ่าย มาดูรายจ่ายที่เหมาะสมกันนะคะ รายจ่ายที่เหมาะสมคือ จ่ายค่าอาหารกลางวัน จ่ายค่ารถโดยสารประจำทาง และจ่ายค่าอุปกรณ์การเรียน อันนี้เป็นรายจ่ายที่เหมาะสมนะคะ ส่วนรายจ่ายที่ไม่เหมาะสม ก็จะมีซื้อขนมที่ไม่มีประโยชน์ ซื้อของเล่นราคาแพง และซื้อชุดใหม่ตามเพื่อน อันนี้เป็นรายจ่ายที่ไม่เหมาะสมนะคะ Student ไม่ควรทำนะคะ สุดท้ายเรามาทบทวนเรื่องการออม การออมคือการเก็บเงินส่วนหนึ่งที่เหลือไว้ใช้ในเวลาจำเป็น อย่างเช่น ถ้าเราเจ็บป่วยก็สามารถนำเงินออมมาเป็นค่ารักษาพยาบาลได้นะคะ เนื้อหาจบแล้ว Student อย่าลืมทบทวนบทเรียน รักษาสุขภาพ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ